สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับวันนี้เรามาพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องการหารทศนิยมนะครับที่ตัวหารนะครับและผลหารเป็นทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งนะครับซึ่งวันนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับนักเรียนต้องใช้ความตั้งใจนะครับพอสมควรเลยครับอ่าเรามาดูนะครับการหารทศนิยมนะครับที่มีตัวหารและผลหารนะครับเป็นทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งนะครับทบทวนการหารทศนิยมก่อนนะครับเมื่อตัวหารเป็นจำนวนนับนะครับ ศูนย์จุดหก หารสองนะครับดูในจากรูปนะครับ ศูนย์จุดหก นะครับแบ่งออกเป็นสองส่วนที่เท่าๆกันนะครับแต่ละส่วนนะครับก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสาม นะครับดังนั้น ศูนย์จุดหก หารสอง ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสาม นั่นเองนะครับหรือเรามาตั้งหารนะครับแสดงการหารสั้นนะครับ อ่า ศูนย์จุดหก หารด้วยสองนะครับก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสาม นั่นเองนะครับหกหารด้วยสองนะครับได้สามนะครับผลหารมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูนะครับในกรณีที่ตัวหารนะครับมีมากกว่าหนึ่งหลักนะครับควรใช้วิธีการหารยาวนะครับดูกรณีนี้ครับ สี่สิบเจ็ดจุดแปดห้า นะครับหารด้วยสิบห้านะครับเราใช้หลักการเดียวกับการหารจำนวนนับปกตินะครับที่เราหารทั่วไปนะครับโดยเขียนจุดทศนิยมนะครับของตัวตั้งนะครับและผลหารให้ตรงกันนะครับดูนะครับแล้วก็เอา สี่สิบเจ็ดจุดแปดห้า นะครับหารด้วยสิบห้านะครับสิบห้า สาม สี่สิบห้านะครับลบไปมาเหลือสองก็ชักมาหนึ่งตัวนะครับอย่าลืมนะครับเวลาใส่จุดเห็นไหมครับจุด ตัวตั้งนะครับกับผลลัพธ์นะครับจุดต้องตรงกันนะครับก็ได้คำตอบออกมาคือ สามจุดหนึ่งเก้า นั่นเองนะครับ ตรงนี้ยังไม่ยากนะครับเป็นการหารปกตินะครับมาดูนะครับตัวอย่างถัดไปนะครับซึ่งค่อนข้างยากขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ทบทวนการหารทศนิยมนะครับเมื่อตัวหารเป็นทศนิยมนะครับตัวหารเป็นทศนิยมเนี่ยเราไม่สามารถหารได้นะครับฉะนั้นเราจะต้องทำให้ตัวหารเนี่ยไม่เป็นทศนิยมโดยการหาตัวมาคูณนะครับถ้าอ่าให้เราดูที่ตัวส่วนนะครับถ้าตัวส่วนเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งให้เราใช้เศษสิบส่วนสิบมาคูณนะครับทั้งเศษและส่วนถ้า ตัวหารเป็นทศนิยมสองตำแหน่งอย่างกรณีนี้นะครับ หกจุดสองห้า หารด้วย หนึ่งจุดสองห้า นะครับสังเกต หนึ่งจุดสองห้า เป็นทศนิยมสองตำแหน่งฉะนั้นเราต้องเอาหนึ่งร้อยมาคูณทั้งเศษและส่วนนะครับเมื่อหนึ่งร้อยมาคูณทั้งเศษและส่วนนะครับก็ จะได้หกร้อยยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับจุดจะหายไปนะครับจำได้ไหมครับที่อ่าถ้าคูณ อ่าด้วยสิบจุดจะเลื่อนมาทางขวานะครับหนึ่งตำแหน่งถ้าคูณด้วยร้อยจุดก็จะเลื่อนมาทางขวาสองตำแหน่งนั่นเองนะครับถ้าคูณด้วยพันก็จะเลื่อนมาสามตำแหน่งฉะนั้นจะได้คำตอบเท่ากับห้านะครับ อ่าฉะนั้น หกจุดสองห้า หาร หนึ่งจุดสองห้า ก็จะเท่ากับห้านั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ อ่าทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับการหารลงตัวนะครับอ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับจุดศูนย์แปดนะครับหารด้วย สามจุดสี่ นะครับ สังเกตนะครับตัวหารนะครับ สามจุดสี่ นะครับเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเราก็ต้องเอาสิบนะครับมาคูณทั้งเศษและส่วนนะครับคูณมานะครับจุดก็จะเลื่อนมาทางขวาหนึ่งจุดนะครับจาก สามจุดสี่ ก็เป็น สามสิบสี่ เห็นไหมครับ อ่าส่วน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดศูนย์แปด นะครับ จุดก็จะเลื่อนมาทางขวา หนึ่ง จุดก็จะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบจุดแปด นั่นเองนะครับ เราก็มาหารกันนะครับ หารยาวตามปกติเลยนะครับ หา สามสิบสี่ ห้า นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ลบกันได้ สี่ เหลือชักศูนย์ลงมานะครับ แล้วก็ สามสิบสี่ หนึ่ง สามสิบสี่ นะครับ ลบกันเหลือ หก ชัก แปด ลงมา สามสิบสี่ สอง นะครับ หกสิบแปด หมดพอดีนะครับ เป็นการหารลงตัวนะครับ อย่าลืมนะครับ จุดนะครับ ตัวตั้งกับคำตอบนะครับ จุดจะตรงกันนะครับ ก็ได้คำตอบคือ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง นั่นเองนะครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ ก็จะค่อนข้างยากมานิดนึงนะครับ ก็เราเรียกว่าการหารแบบมีเศษนะครับ ดูโจทย์นะครับ สามจุดสองสี่ห้า นะครับ หารด้วย หนึ่งจุดสองห้า นะครับ สังเกตตัวหารเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ ต้องใช้ หนึ่งร้อย มาคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ หนึ่งจุดสองห้า คูณร้อย จุดจะเลื่อนมาทางขวามือ สอง จุดนะครับ ก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ สามจุดสองสี่ห้า นะครับ คูณร้อย ก็จะเลื่อนมา สอง จุด ก็คือ สามร้อยยี่สิบสี่จุดห้า ครับ เราก็มาหารกันเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สอง นะครับ ได้ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ลบกันเหลือ เจ็ดสิบสี่ นะครับ ชักหลักถัดไปมา หนึ่ง ตัวนะครับ ก็คือ ห้า นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ห้า ได้ หกร้อยยี่สิบห้า นะครับ ลบกันออกมาได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ปรากฏว่าเหลือเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อ่า เราก็สามารถเติมศูนย์ได้เลยนะครับ สามารถเติมศูนย์ได้เลย ก็ชักศูนย์ลงมา หนึ่ง ตัวนะครับ อ่า จนเติมจนกว่านะครับ จะหารได้เศษเป็นศูนย์นะครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็ อ่า เราก็เติมไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หก นะครับ ก็ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ลบกันได้ เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เก้า นะครับ ก็ได้ อ่า ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ มานะครับ ก็ได้คำตอบนะครับ คือ สองจุดห้าหกเก้า นะครับ ตรงนี้เริ่มยากขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ อ่า การหารที่เราใส่ศูนย์นะครับ ที่ผลลัพธ์นะครับ เรามาดูตัวอย่างง่ายๆนะครับ ที่ครูยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ศูนย์จุดสองเจ็ดเก้า นะครับ หารด้วย สามจุดหนึ่ง นะครับ อ่า สามจุดหนึ่ง ตัวหารนะครับ เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะเอาเศษสิบนะครับ เอาสิบส่วนสิบมาคูณเลยสิบมาคูณนั่นเองก็ได้ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็ สามสิบเอ็ด หาร สองจุดเจ็ดเก้า หารด้วย สามสิบเอ็ด นะครับ ก็หารกันออกมานะครับ สามสิบเอ็ด รายได้ สอง ไม่มีก็เติมศูนย์นะครับ ต่อไปจุดผลลัพธ์ต้องตรงกันนะครับ กับตัวตั้งนะครับ สามสิบเอ็ด อะไรได้ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ไม่มีก็คือศูนย์นะ สามสิบเอ็ด เก้า นะครับ ตรงตัวพอดีก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับ ตัวอย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ สามสี่ศูนย์สอง นะครับ หารด้วย ศูนย์จุดห้าสี่ นะครับ อ่า ศูนย์จุดห้าสี่ ตัวหารเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนั้นคูณร้อยครับ ก็จะได้ อ่า จุดก็จะเลื่อนมานะครับ ทางขวามือ สอง จุดก็จะได้ ห้าสิบสี่ นะครับ ส่วนตัวตั้งก็จะได้ สามพัน อ่า สามจุดสี่ศูนย์สอง นะครับ ก็หารกันนะครับ ตามปกติครับ ก็เป็นการหารลงตัวนะครับ ดังนั้นก็ได้คำตอบออกมาคือ ศูนย์จุดศูนย์หกสาม นั่นเองนะครับ บอกว่าหลักใดที่หารกันไม่ได้ต้องใส่ศูนย์นะครับ เพื่อยึดตำแหน่งของหลักนะครับ ก็หารไม่ได้เราใส่ศูนย์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีจุดต้องใส่จุดก่อนนะครับ หารไม่ได้ใส่จุดเติมศูนย์นะครับ นักเรียนคงจะเคยได้ยินคำนี้นะครับ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะครับทำแบบฝึกหัดนะครับคณิตศาสตร์ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะครับหน้าหกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบนะครับอย่าลืมนะครับเรื่องนี้ค่อนข้างยากนะครับนักเรียนต้องดูหนังสือควบคู่ไปด้วยนะครับแล้วก็ดูคลิปซ้ำนะครับถ้าไม่เข้าใจนะครับแล้วก็สามารถสอบถามนะครับ คนที่รู้ได้นะครับหรือโทรมาถามครูก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอจบไปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ